หมู่เนี่ยเงียบเชียวไม่มีคนให้จับเลยค่ะโอ้โห คำว่าไม่มีคนให้จับเนี่ยไม่มีในสารระบบของผมเลยนะครับมีให้จับทุกวันนะครับอาจจะเป็นคดีหลบหนีเข้าเมืองคดีอยู่เกินอนุญาตคดีเกี่ยวกับการลักลอบทำงาน อีกหลายคดีนะครับที่จับทั้ง จับที่ด่านตรวจแล้วก็จับขณะออกไปทำงานแต่ว่ากลัวว่าหลายๆท่านอาจจะเบื่อนะเพราะมันเป็นเรื่องเดิมๆที่ผมทำอยู่ประจำ นะครับไม่หมดครับอย่างวันนี้ก็เจออีกละ เจอคนขี้ตั๋ว โกหก โกหกว่ามีไม่มีถามหาเอกสารก็บอกว่าไม่มี ทำไมเขาต้องท่องคำว่าไม่มีมาก่อนเลยล่ะคำแรกที่ถามเนี่ย ไม่รู้ว่าเราถามหาอะไรก็บอกว่าไม่มีไว้ก่อน สุดแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย
มาด้วยกันเหรอครับสองคน มากันสองคนนะ
เจอกัน
เป็นคนกัมพูชาถูก ตรวจพบที่ด่าน เลยถามหาดู border pass กับพาสปอร์ต แล้วมีไหมมีพาสปอร์ตมี border pass ไหม แล้วตอนเข้ามาประเทศไทยเข้ามายังไง
ไม่มาเลย
หืม เข้ามาทางด่านไหน
อืมไม่ใช่
หืม แล้วอ่ะยืนขึ้นก่อนที่ บอกว่าไม่มีไม่มีแล้วก็เจอกันทุกราย
เออพาสปอร์ตไม่มี
อืม
มีนี่แหละ
แล้วนี่ล่ะมีไหม แล้วข้างในมีอะไรครับดู
ไม่มีเลย มีตังค์
ดู
ตัง ก็เฮ้
ไม่ได้หัวเราะไม่ใช่เรื่องหัวเราะ
ไม่มีอะไรแล้ว มีตังค์เลย
อืมอ่ะเอามาดูเปิดกระเป๋านี่
คุณผมว่าอย่างนี้อยากคุย
อย่าคุม
ได้ ไม่มีแล้ว
อ่าดูสิ ขอตังค์ขอตังค์มาดูมีอะไรบ้างมีบัตรประชาชนไหม
ไม่มีพาสปอร์ตมี
อืมไม่ได้ดูนี่ดูนี่ บัตรประชาชนเหรอ ไม่มีเหรอ เออมาถอดออกมา
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวขอดูกระเป๋าใบนี้หน่อยของใครครับกระเป๋าใบนี้
เดียว
ของโยมอ่ะยกขึ้นมาไว้ข้างบนนี้อ่ะขอตรวจหน่อย
ไม่เอาเลย
นะเอากระเป๋าขึ้นมาจะเปิดดู ไปอยู่จังหวัดไหนมาล่ะ
เล่น
อืม
นี่แล้วก็ ไม่ใช่พายเยอะ
อืมอืม ไม่ต้องหัวเราะหรอกหัวเราะทำไมมันไม่ใช่เรื่องหัวเราะไง
มีอะไรล่ะ จ้า
ทำงานอยู่หัวเราะทำไม อ่ะโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ นี่ อยู่เกิน ก็ให้อยู่เจ็ดวันอยู่มาจนถึงเดือนเนี้ยปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วครับ นับได้ เกิน สี่สิบหกวัน
ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าใครถูกจับหน้าเนี่ยโคตรทรมานเลย อากาศมันเย็น อากาศมันหนาวอยู่ในห้องขังในสถานีตำรวจเนี่ย เย็นหนาวสุดๆ ถึงขั้วหัวใจเลย อย่าให้โดนจับนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังเป็นข้อคิดข้อเตือนใจอีกเยอะแยะเลยนะครับสำหรับคนที่มาอยู่ในประเทศไทยแล้วทำผิดกฎหมาย ส่วนผู้ที่อยู่ถูกกฎหมายแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ท่านปฏิบัติตามกฎหมาย ฝากติดตามช่องพี่บอมไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ